สวัสดีครับทุกๆคนครับผมบ่าวอุดรคนบ้านผือครับพี่น้อง เลิกงานมาแล้วผมก็จะพาไปเบิ่งกัน แรงงานไทยครับผม เฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ ไว้กินมื้ออื่นเช้าครับผม ไว้กินมื้ออื่นเช้าแล้วก็ห่อไปสวนพร้อมครับพี่น้อง เพราะว่าต้องเฮ็ด แต่ยามมื้อแลงครับเพราะว่ามื้ออื่นเช้านี่สิพากันตื่นสวยครับเมียครับผมเมียเฮ็ดงานครับพี่น้อง เขาก็ต้องเฮ็ดไว้ตั้งแต่ยามมื้อแลงนี่แหละครับ ยามมื้อแลงแล้วก็มื้อเช้าก็ตื่นสวยได้ครับผม มื้ออื่นเช้าก็ตื่นแค่มาหุงข้าวนึ่งข้าวแค่นั้นแหละครับพี่น้อง ถ้าเขาสิตื่นสวยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่บ่ทันครับผม บ่ทันเราต้องเฮ็ดไว้แต่ยามมื้อแลง เฮ็ดไว้ก่อนเฮ็ดไว้แต่ยามมื้อแลงครับ ถ้าเขาเฮ็ดตอนเช้านี่บ่ทันเด้อพี่น้อง ไผสิมาอิสราเอลเลยครับผม เพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็หุงข้าวแล้วก็ ห่อเลยครับห่อไปเลยครับผม บางคนก็เฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วก็ยามมื้อเช้าก็ตื่นสวยครับเพราะว่าเขาสิได้ไปเฮ็ดงานไกลครับพี่น้องมื้ออื่น ประมาณ10โลแหละครับผมเพราะว่าสวนอยู่ไกลครับ สวัสดีครับ มาละใบเฮ็ดหยัง
มะม่วงกวนครับ
นะ
ม่วงกวน
ไปม่วงกวนบ่เนี่ย
ม่วงกวนม่วงกวน
โอ้สีบึงม่วงกวนบาละใบแล้วนะครับพี่น้อง
เอาเลยครับเอาเลยโอ้สภาพนะ
อืม
เป็นยังมันส่งง่ายคือว่ามาได้ตอนใส่เก่งในผมโบ
โอ้เขียว เออ
เป็นยังมันส่งง่าย
ครับ
ม่วงกวน
โอ้เฮ็ดให้กินแรงเนาะครับนี่
ตำบักหุ่งครับ
นะตำหุ่งบ่
แมน
โอ้เด้อครับพี่น้องเบิ่งเอา ชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับหลังเลิกงานครับพี่น้อง
เพิ่งเลิกงานแล้วเลยตำบักหุ่งครับง่ายๆครับ
บ่ตำหุ่งกินแล้วกันแล้วบ่ เฮ็ดง่ายๆเนาะ
แมน
แต่ไม่กินน้ำม่วงครับ
นี่ครับผมเบิ่งกันเลยครับ
กวนม่วงมากเรื่องไม่ได้นอนแล้ว
นี่ครับพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันก็คือกันครับผม
มะม่วงกวน
ที่แถว นะครับ หลังเลิกงานกันครับผม
งานนะครับถอน
<laughs> ฮ้อนว่ะ
ถอนครับคลายแก้คลายเส้นคลายเส้น
อ๋อ ไฮเส้นไฮเอ็น
คลาย
สวัสดีครับผมที่ไหนกินครับ
ทำเบอร์เข้าไป
สวัสดีครับผม บาลาใบหอยให้ได้กินครับผม
ลาบครับ
โอ้ ลาบเสียบเลยว่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
แต่ว่าเดี๋ยวไปเก็บหัวก่อนครับ
เบิ่งเอาพี่น้องมันเป็นลาบ นี่ผู้ซอยครับอดีตผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านครับนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> ตาหวานเชียวๆเลยพี่น้องผู้ซอยเอา อดีต ครับโอ้ หัวหน้าหอยมันจะลาบเนี่ยครับพี่น้อง ลาบเนี่ยไปกินกับทีมงานเพิ่นครับทีมงานเพิ่นเกิดมามีประมาณ4 คน 5 คนแหละครับผม นะครับผม เฮ็ดอย่างกินน้อยนะครับเนี่ย
ไก่ทอดไก่ทอด
โอ้พี่น้องเพิ่งเอาไก่ทอดเพิ่งครับผม นะครับคนไทยใช้ชีวิตในอิสราเอลครับผม อ๋อทอดหลายนะครับกินแต่คนเนี่ย
ทอดกินมื้อเช้าน้ำ
กินมื้อเช้าพร้อมบ่
เออ
คนนะครับ ไก่ทอดทอดกินมื้อเช้าพร้อมเลยพี่น้อง ใครไปเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลกับเบิ้งเอาครับ นี่ครับผม ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอิสราเอลครับ
ลูกหัวไปกับเบิ้งกันเด้อพี่น้องเอ้ย
บัตรใบ ให้ได้กินนะครับบัตรใบไหม
โอ้
ให้ได้กินเนาะให้ได้กินเนาะ
หลายว่าคือ
โอ้ บัตรใบไหมให้ได้กินวะ ออม ออมพี่น้องออม นะครับ เดี๋ยวครับผมเบิ้งเอา
ได้พักพักผม
นี่ครับพี่น้องผักใส่
ตามมีตามเกิด
ตามมีตามเกิด
ผักใส่มีกับใส่บ่มีกับใส่
ถ้าซื้ออะไรก็บ่ไหวพี่น้อง
ปลูกเอาได้ไหม มันไม่เพิ่นปลูกไว้
นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องเบิ้งเอา
บ่ลง ไม่ลง อีแตกเลยเต้ มันไม่หลายหลายเลยเนาะมันไม่
นี่ก็พอไว้แล้วนะ แล้วกูใจได้ขึ้นไปบัด
โอ้แล้วครับก้อยเนี่ยนะครับ บัตรใบสกลนครครับผม โอ้ก้อยเนี่ยพี่น้องก้อยเนี่ยป้ามันนี่เคยได้กินด้วยเนี่ยได้มั้ยเนี่ย
ผม
ฮะ ไม่ได้เคยได้กินก้อยเนี่ยแท้
มันขึ้นยากนะ
บ่เฮ็ดงานมาเมียแล้วกินก้อยเนี่ยเนาะ
เสีย
เนาะ เฮ็ดงานมาเมียกินก้อยเนี่ยเนี่ยอย่ากินแต่แก้วกับนั่นไหลน้ำปลาไหลมั้ย
เดือนละเจีย
เนี่ยครับพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดงานมาเมียก็กิน ก้อยเนี่ย ก้อยเนี่ยมันหายเครียดแน่นอนเรา เฮ็ดงานมาเมียก็กินดีแน่น้อยเนาะ นะครับผม นะครับ บ่าวหอยครับรอได้ครับผมพี่น้อง
สวดสวด จีบได้
ว้า
เข่ากันหิวแล้ว
สวดครับสวด
เนี่ยครับ
ทั้งสวดทั้งสวดทั้งซิ่ง
แต่ละมื้อแต่ละวันก็พากันเฮ็ดงานมาเมียก็ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินแล้วครับพี่น้อง นี่กับบ่าวอุดรเนี่ย เฮ็ดหยังกินเนาะนี่เนาะคือมีฮอดปลาดุก
ไม่
ปลาดุกนี่ล่ะ
โอ้ ปลาโตอะไรนะปลาดุกไงอยู่อิสราเอลก็มีปลาดุกได้กินฮอดปลาดุกนะ
ปลาดุกบืนมาขึ้นนี่
บ่
เตะมากมาขึ้นนี่แหละ
บ่ปลาดุกนะ โอ้
ว้าว
สองตัวเท่าไหร่นะจากบ้านอย่างนั้นไทยนะ
โอ้ยมาเตะมากมาขึ้นนี่
บ่ โอ้
มาว่าหนาวไหม
เออมันไต่มาเมื่อคืนมันบึนเนื้อดิ
บืนมาขึ้นนี่
ฝนตกแห้งบ่
ตกแห้ง
ใครมันเลย
มันปลาดุกไข่มัน
โอ้ใครเลยวะ
ผัดเผ็ดตัว
นี่แหละครับพี่น้อง เลิกงานมาเมียก็ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินที่ละครับ ชีวิตคนไทยในอิสราเอลครับผม
ผัดเผ็ดปลาดุก
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแล้วเพิ่นว่า
บ่ได้กินเลย
เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็ได้เฮ็ดเป็นล่ะครับพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เป็นบ่เป็นก็ต้องเป็นละ
แม่นบ่
บ่เป็นก็บ่ได้กินเด้
เออแม่นอยู่ดอก บ่เป็น
แม่นบ่หัวหน้าเนาะ
บ่เป็นก็บ่ได้กินคือเราว่าล่ะครับผม
บ่เป็นบ่ได้กินเด้บ่เฮ็ดบ่เป็นน่ะ
ต้องหาเฮ็ดกับข้าวมาแต่บ้านนำเนาะ
นี่ครับมาระบาดแห่งดีครับ
แม่น ต้องเฮ็ดกับข้าวเป็นพร้อมเด้อไผจะมาใช้ชีวิตในประเทศอิสราเอลนะครับผม
มาถามคนอื่นเฮ็ดกินบ่ได้เด้คนอื่นเขาเมื่อกันเนาะ
เออ
ไปพริกแดง
แม่นแม่นแม่น
เมื่อแล้วอีก
แม่นความหัวหน้าเพิ่นว่าล่ะครับ ถ้าสิมาท่าคนอื่นเฮ็ดให้กินเขาเจ้าก็เมื่อยเฮ็ดงานคือกันครับผม เราต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นครับ นะครับพี่น้องโอ้ปลาดุกไหม
ปลาดุกแซ่บ
ผัดบ่น่ะ
ข้างนอกนะมาข้างนอกนะข้างนอก
ปลาได้ผัด
อ้อมกบอ้อมเกียด
นี่ครับพี่น้องโอ้มันกุ้งฟ้าเลยครับ
ไม่ได้ส่งผมใหม่วะไม่ได้ตัดไหน
ฮะตัดเดี๋ยวมิกเดี๋ยว เออ นะครับผม
ไปค่ำไหนนอสิ
หลังเลิกงานกับพากันเฮ็ดที่แหละครับแต่ละมื้อแต่ละวันครับผม ที่นี่ก็ไก่ครับ เราหมักไก่ไปทอดครับผม ไก่ตำส้มครับพี่น้อง
จะปรุงบ่ เห็นอยู่แล้ว
นี่ครับครัวเขา ครัวไม่ใหญ่เลยพี่น้องครัวน้อยๆ
พอได้น้อยเอาบ่บุญครับ คือว่าไง
แล้วไม่ให้ได้กินเลย โอ้
นี่แหละนี่แหละ
ปลาแซ่บเลยว่ะ
รับตำแหน่งนะวะ
โอ้ยโอ้ยน
ใส่มะเขือใส่มะเขือ
อ้าวบอก ปลา นี่ครับพี่น้อง
ใส่มะเขือก่อน
บอกพี่น้องเขาเลยนะฮะคนเฮ็ดกับเขาเป็นถ้ามาเฮ็ดงานเฮ็ดเลยเนี่ย
ซื้อกิน
โอ้ซื้อกินเขาตายทุก
มาม่าปลากระป๋องเพื่อนแล้ว
ว่าถ้าเฮ็ดกับเขาก็เป็นไม่อีซิลนะ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนมาต้องเปลี่ยนอันนี้มาที่แรกก็มีแต่ทอดไข่
เออ
ทอดไข่กับไปปลาหมึกแห้งของแห้ง
ของแห้งเด้ถ้าเฮ็ดกับเขากับหน้าบ่เป็นนะเนาะ
แม่น
ว่าถ้ากินอยู่ซั่นก็บ่อยากเลยเปิดแล้วเว้ย
มันเดี๋ยวมันบังคับเขาเอง
มันจะบังคับเขาเองเลยดิ
แม่น จะไปกินแต่โอ้มาม่าปลากระป๋องก็บ่ได้ทอดไข่ก็บ่ได้
แม่นเนาะเปิดเนาะบ่อยากเนาะ
โอ้ของพี่จ้าปั่นอยู่ในห้างเลยจักปีกันว่า
เปิด YouTube
เออ
ถ้าบ่เป็นแท้ๆก็เปิด YouTube เบิ่ง
เปิด YouTube สอนวิธีเฮ็ดกับข้าวอ่ะ
กับเขาเขาเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
ครับ
นะครับพี่น้องเลิกงานมากับเมียไปเลยเขาเจ้าก็ได้พากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับผม ชีวิตคนไทยในอิสราเอล ถ้ายีทาให้หมู่เฮ็ดให้กินนี่บ่ได้เด้อครับผม
บ่ได้บ่ได้
ต้องเฮ็ดเป็นเด้อครับ
เฮ็ดนำกันเฮ็ดนำกันกินนำกัน
เออ ต้องเฮ็ดเป็นนะครับผมกับข้าวเราเฮ็ดโอ้ออมเนี่ย เดี๋ยวแซ่บครับผมอันนั้นทอดไก่ครับ
ตอนปลาทูก็มีดิ
พูดนะครับผม
อาหารทะเล
บ่าวนครพนมเป็นอย่างกินเนาะแต่บ่าวนครพนมนะ
เอาปลาทูครับปลาทู
โอ้นะครับบ่าวนครพนมทอดปลาทูครับผม
กินปลาทูหลายๆครับมันจะมู
ว่าเป็นไงกินคือกินแต่ปลาทูได้นะ
มีวิตามินเยอะครับผม
ว่าวิตามินหลายว่ะนะครับพี่น้อง ทอดปลาทูครับผม
นี่ กระดกบ่
ครับเราต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันครับน้ำเลี้ยงเฮ็ดไว้ครับผม
หม้อนี่ดิ หมูไปโจ๊กเลย
เฮ็ดกันทุกคนครับพี่น้องอยู่นี่มีคนไทย16คนเหรอครับผม เลี้ยงคิวกันเฮ็ดครับ
บางมือกับปานบุญพระเวทนะครับ
<laughs> วางมือปันบุญเวทเลยเนาะ เห็นแล้วครับพี่น้อง บางมือก็เงียบกิ๊บครับผม เห็นแล้วครับเฮ็ดงานมีมันเด็กก็ได้มาเฮ็ดกับข้าวกินได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าบ่มีนี่บ่เฮ็ดกับข้าวนี่มื้ออื่นเช้าก็บ่มีกับข้าวห่อไปกินสวนครับผม
เดินทางไกลมือ
เอื้อนเดินทางไกลไปแล้วไปแล้วว่ะ
ยังมาเผากับน้ำ พันยอดมือไปไกลมือ
ไปไกลบ่จากกิโลเนี่ยจะไปสวนน่ะ
โอ้ประมาณสัก10 โล
พูดน่ะพี่น้องตั้ง10 โลครับผม
ที่รถไถไป
ก็เลยพากันเฮ็ดกับข้าวไว้ยามมื้อแลงเนาะ
เผากับน้ำไว้
แม่น จังใดก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวอุดรคนบ้านผือเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาเฮ็ดคลิปใหม่ๆมันก็จะขึ้นให้เบิ่งครับ ขอบคุณครับ
ให้เพิ่มยอดไลค์ครับ
ให้เบิ่ง
กดไลค์นะให้ผมน้ำ
ครับผม ขอบคุณครับ